สวัสดีครับผมอาจารย์ ออกค้อนเศร้าครับผม เจ้าสมเสี่ยวหมานอีกแล้วครับ นกปลาเขามาแบบ บริคู่เลยครับ อาจารย์ทุกท่าน ผมว่าเป็นหยังว่ามันคือคู่ ที่แรกผมว่ามันผม เอ่อ เริ่มขึ้นพะเนียด นะครับ มันแล้วครับผมดินยุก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 ทั้งเทิงนะครับ ใส่บ่สูงหน่อยอาจารย์ต้นเกษตร เป็น เฉลยได้เฉลยแล้วครับมันนี่ โอ้ นกเสียงหน่อยตัวนี้มันหาวครับอยู่นี่ครับ มีความวายอยู่ครับมีวายอยู่ หนาเลี้ยงอยู่อาจารย์ มา ปลาบักซีดาครับนี่ปลาซีดา เอาอาจารย์เอาลงอีกลงอีกลองใส่เบิ่งอีกครับผม นกเสียงหน่อยแถวนี้จัดครับจัดจ้านเลยล่ะ โอ้นี่ขนผิวแวะแวะลงเนี่ยครับอาจารย์ผมว่ามันยังมันคือบ่เถียง นี่แหละครับ ได้เปรียบเลยล่ะค้อนปนเขามาแบบบ่ได้เถียงบ่ได้โต้เลยครับ บ่ได้เถียงเลยอาจารย์ โอ้ ขันเหียกเอาเลยครับ เหียกเอาเราก็ติดเลยอาจารย์ ผม ส่งอยู่ในป่าใหญ่ๆครับ ดอนดอน มาทางบ่มีหมากเขาได้อาจารย์ เอาเบื้องต้นเบื้องโตมันทนแล้วอาจารย์ เดี๋ยวผมปิดก่อนครับ อ่ะ โอ้หมานหมานหมานครับเหมือนคิดว่าบ่สิบ่หมาน แต่ว่านกสิรู้แล้วครับแถวนี้ก็ เหนียวพอสมควรครับอาจารย์ทุกท่าน มิดตับเลยอาจารย์ แต่เพราะมันหยุด คู่แล้วก็หยุดเลย เอ้าเริ่มเป็นแล้วครับผมนกฝึกครับ ครับ อันนี้ก็เป็นพะเนียดอ่า เอามาเจิมแล้วครับนี่ติดนกตัวแรกครับผม นี่ค้อนครับอาจารย์ เอามาแล้วเด้ออาจารย์ท่านไหนก็ได้ บริเวณแม่น้ำพองครับ อาจารย์ นี่นกตัวหนึ่งแหละเสียงกลางอยู่นี่ครับ ลองใส่เบิ่งครับแต่ว่าไปหลบมุมอยู่เถียงนั่นแหละ ถ้ามันมาครับผมใส่นี่แหละ ถ้ามันได้ใจครับนกตัว มันมันครับก็กับเจ้าสมเสียวครับอาจารย์ โอ้เป็นได้ลูก กะย่ามได้แล้วครับอาจารย์ใจดีท่อดอกไฟใจให้ท่อบักตูมเลยเอ้า จะกี่ว่างได้อาจารย์ ประสบผลสำเร็จแล้วครับ สำหรับเจ้าสมเสียว อะ ขึ้นเบิ่งอีกยักกันนั้นครับซ้ำมันสวยครับผม เอาไว้ก่อนอาจารย์เดี๋ยวผมขึ้นเด้อ ขึ้นนี่แล้วครับนี่ ลองเบิ่งครับ ใช้เวลาสักนิดนึงครับ ครับผม อาจารย์ทุกท่านครับ เขาห่วมอีกแล้วครับ ผมใส่จุดนี้แหละครับนี่ ผมรี่อยู่ครับนี่รี่รี่อยู่เถียงหน้า ใส่พะเนียดเอียงเอียงหรอกครับ คู่ครับคู่ครับพี่คู่ครับอาจารย์ได้รุ่นอยู่ครับ วันสุดท้ายก่อนจะถึงสามโมงครับ โอ้ได้ใจครับได้ตัวหนึ่งแล้ว ลองต่ออีกไม้หนึ่ง นกปลาคู่หลักๆครับเสียงน้อย สู้กันอยู่ครับตอนนี้ สมเสียวคู่ครับ คู่ครับผมผมตะลุ่นได้ตอนมันโดดเหยียบข้อเนี่ยอาจารย์ สิมานอีกบ่ครับผม โอ้คู่หักอยู่ครับ นก เต้นอยู่ข้างๆกันแล้วครับผม เอา สิมานบ่อาจารย์ ยังว่ากันอีก ครับ นกอ่าง อยู่ฟังพุ่นล่ะครับพุ่น ออกมาตอนเช้าสายๆเลยล่ะ โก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  <laughs> โอ้อาจารย์ อะ ถึงเวลาเอาลงแล้วครับ ก็ได้รุ่นอยู่อาจารย์ ผมใส่เอียงโพดบุใส่พะเนียดเอียงพวกครับผม เหมือนถนน หมอกย่างก็ดีอยู่ครับเนี่ย นกเต้นหน้าเต้นหลังอยู่ครับถือว่า นกฝึกตัวนี้ อาจารย์ อ่ะเล่นไม้สองได้ครับ คอยฝึกไปนะครับ นั่นนี่ก็สายแล้วครับ เดี๋ยวลงแล้วอาจารย์ นี่ครับบรรยากาศ แม่น้ำพองครับ ลำน้ำพองแล้วไป อาจารย์ ถือว่าใส่ได้อยู่อาจารย์มื้อนี้หมานหมานครับหมาน บรรยากาศยามมื้อเช้ามันเย็นแต่ว่าสายมากก็ร้อนครับผมช่วงนี้ โอ้ผมก็ใส่มักง่ายโพดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับอาจารย์ แม่นจั่งใด นี่ต้นขาม ต้นนี้ นกหวงครับอาจารย์ต้นขามใหญ่นี่ ต้นขามต้นนี้แล้วก็ โอ้ ผมเด็เบื้องต้นผมใส่นะอาจารย์ เต้นผมมันใส่พะเนียดเอียงเกินไป นี่ครับผมอาจารย์ เสาเด่นเลยแหละ ใส่ว่าเสียงเสาเลยแหละอาจารย์เนี่ย โอ้เป็นตะเหยียบดีแค่ เอา เอาลงแล้วครับบัดนี้ ถือว่า ถือว่าหมานอยู่ครับบัดนี้หมานหมานอาจารย์ บรรยากาศริมคลองสวยงามครับอาจารย์ โอ้ยผมบ่ได้แต่งควันเลยอาจารย์ แต่งควันก็อาจจะมีสิทธิ์อยู่ครับงามันก็หลายอะ งาหลายอีหลี ครับย่างไว้เบิ่งทำเลอยู่ครับตัวต้นได้เป็นแต่ใส่ แป๊บเดียวอาจารย์ โอ้ต้นเกษตรต้นนี้เดียวอาจารย์ ใส่ผักตำ ติดรีบห้อง หวาดเสียวกันแล้วว่าอาจารย์ มักใส่พุ่มจังสี่ก็ได้ครับผมอาจารย์ ต้นที่ว่า อยู่ริมๆเนี่ย อ่ะ นี่ครับโอ้ยหวาดเสียวครับ เสียงยังล่ะเสียงป่า แต่เก่าผมก็ใส่จุดนี้ครับอาจารย์ โอ้มีถนน ใส่นกดีอาจารย์บัดนี้ อ่ะอาจารย์ทุกท่าน ก็สิ สมมาพาควรเหรอสิเดี๋ยวลงแล้วครับผม เออ ผู้กอกกอกเยอะนกหน่อย ได้มองฝึกนกดีครับอาจารย์นกมันหลายยามมื้อแลยามมื้อเช้ายามมื้อแลง แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นตอนเช้าหลายอาจารย์สำหรับการใส่นกช่วงบ่ายมามันช่วงเที่ยงมามันร้อนครับ นี่ต้นหนึ่งครับเนี่ยอาจารย์ ต้นนี้สวยเลยล่ะนี่ แปลงใส่ ครับผมอาจารย์ทุกท่านครับอ่าสำหรับผมช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองมานี่ก็ อ่า ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมครับผม ห่างหาย ไปสองมื้อ ก็ อ่า มันมันครับมื้อนี้สำหรับเจ้าสมเสี่ยว นกตัว นกฝึกตัวตัวตัวไม้นะอาจารย์ อ่าถือใจครับผมถือใจหลายๆละอ่าเอาอาจารย์คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม